สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Hungerfishing คนเสี้ยนตกปลากันอีกครั้งนะครับ เนื่องจากมีเพื่อนๆนะครับ สอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าทำไมรอกอาบูที่เขาซื้อไปเนี่ย มันตีไม่ดีสมคำล่ำลือนะครับ ผมจึงสอบถามไปว่า เขาได้ทำการปรับจูนแม่เหล็กหรือยังนะครับ ซึ่งคำตอบที่ได้ส่วนใหญ่ก็คือ ทำยังไง ต้องทำด้วยเหรอ ผมทำแล้วผมสลับแม่เหล็กแล้ว แต่จริงๆแล้วเป็นการจูนแม่เหล็กที่ผิดวิธีนะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็จะส่งผลให้การตีมันไม่เสถียรนะครับ มันก็จะทำให้ตีไม่ดีนั่นเองนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่ารอกอาบูเนี่ยเป็นรอกที่ตีดีมากๆนะครับ ถ้าเราจูนให้เหมาะสมกับงานที่เราใช้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราจูนผิดวิธี ผมบอกได้เลยว่า มันตีห่วยมากๆนะครับ งั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับแม่เหล็กเบื้องต้นของรอกอาบูนะครับ วิธีนี้มันสามารถใช้กับรอกอาบูได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Revo เอ แอล ซี ไอ บี หก นะครับ หรือ Revo เอ แอล ซี ไอ บี เจ็ด นะครับ หรือจะเป็น Revo Power Crank ห้า Power Crank หก ตัวนี้นะ เป็นตัวเก่า เอาจริงๆอ่ะแทบทุกรุ่นเลยครับ วิธีการใส่แม่เหล็กเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะ อาจจะมีพวก บี เอฟ เจ็ด บี เอฟ แปด ที่เป็นรอกสำหรับตีเหยื่อเบาเนี่ยอาจจะมีการจูนแม่เหล็กเพิ่ม เพื่อให้ตีเหยื่อเบาได้ดีขึ้นนะครับ ไว้มีโอกาสเนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการปรับแม่เหล็กของพวก บี เอฟ เจ็ด บี เอฟ แปด ที่เป็น spool ตื้นให้ดูอีกทีนะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรามาดูวิธีการใส่แม่เหล็กกันดีกว่านะครับ เริ่มจากข้อแรกนะครับ เราก็จะเอา แม่เหล็กนะครับ ออกมาจากเบ้ามันเนี่ย แล้วก็ให้มันดูดกันเป็นแท่งแบบนี้นะครับ นี่ เราก็จะเอาเมจิมาแต้มนะครับ จะเป็นสีอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต้มด้านใดด้านหนึ่ง สมมติว่าผมแต้มด้านนี้ ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นขั้วไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้วบวกบวกหรือลบนะช่างมันนะครับ เราแต้มเลยปึ๊บ พอแต้มเสร็จนะครับ แล้วก็รอให้มันแห้งนิดนึง ดึงแม่เหล็กออกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็วางไว้ แล้วก็ทาเม็ดต่อไปนะครับ นี่ทาเม็ดต่อไป ทำไปเรื่อยๆจนครบทั้งห้าเม็ดนะ แต่ข้อสังเกตคือเราต้องอย่าสลับด้านแม่เหล็กเป็นด้านอย่างนี้นะครับ ก็คือให้มันอยู่ด้านใดด้านหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าแม่เหล็กมันเลอะน้ำมันนะครับ เราก็ เอาผ้าชุบกับแอลกอฮอล์เช็ดได้นะ เช็ดให้มันสะอาดก่อนแล้วค่อยแต้มมันจะได้แต้มติดนะครับ อ่า พอเราแต้มทุกเม็ดแล้วนะครับ เราก็จับมาเรียง มันจะต้องดูดกันอย่างนี้ ด้านที่เราทาเมจิสีน้ำเงินนะครับ มันจะดูดกับด้านที่เป็นสีเงินธรรมดา ผมเรียกสีขาวแล้วกัน ด้านนี้ครับ ด้านที่เป็นแม่เหล็กธรรมดานะ ที่มันดูดกันเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กคนละขั้วกันนะครับ มันเลยดูดกันนะ ด้านสีน้ำเงินที่เราทาเมจิสีน้ำเงินจะดูดกับด้านสีเงิน เพราะมันเป็นคนละขั้วกันนะครับ ถ้าด้านเงินกับด้านเงินมันดูดกันเนี่ยแสดงว่านานาทาผิดขั้วนะครับ ให้เริ่มกลับไปทำข้อแรกใหม่นะครับ อ่าพอเราได้มาแล้วเราทาถูกแล้วเนี่ย เราก็เอามาใส่เบ้าเดิมนะครับ ก็คืออันนี้ เราเลือกด้านไหนด้านหนึ่งลงไปก่อนก็ได้นะครับอ่ะผมเลือกด้านน้ำเงินลงไปก่อนปึ๊บเข้าว่าวไปนี่ แล้วก็เอาเม็ดถัดไปใส่ แต่ตอนที่เราเอาเม็ดถัดมาใส่เนี่ย ให้เราสลับด้านนะครับเป็นด้านสีเงินลงนะครับ ตรงนี้อาจจะอาจจะใส่ยากนิดนึงต้อง กดเร็วๆอ่านี่ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆใส่สลับกันไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ มันก็จะเป็นสีเงิน สีขาว สีเงิน สีขาวสีเงินนะครับเดี๋ยวผมแต้มให้เห็นชัดๆอยู่ เราก็แต้มย้ำอีกทีก็ได้จะเราจะได้เห็นชัดๆอ่านี่นะครับเห็นไหม ก็คือใส่ให้มันสลับขั้วกันไปนั่นเองนะครับแค่นี้เสร็จแล้วง่ายไหมแล้วก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับ จริงๆแล้วที่รอกเราตีไม่ดีนะครับตีแล้วฟู่ง่ายเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการใส่แม่เหล็กไม่ถูกต้องแค่นั้นเองครับส่วนนาๆท่านใดอ่ะอยากให้มันตีลื่นขึ้นไหลขึ้นไกลขึ้นนะครับก็อาจจะถอดแม่เหล็กมาเรียงใหม่นะครับอาจจะใส่แค่สามเม็ดเรียงแบบไหนก็ได้แต่หลักการก็คือมันต้องสลับขั้วกันไปเรื่อยๆครับก็พอเราเรียงเสร็จแล้วลองไปตีดูนะครับเอาที่เราพอใจอันเนี้ยมันคือข้อดีของรอกอาบูเลยก็คือมันทำให้เราจูนได้อย่างที่เราต้องการนะแต่สำหรับผมอ่ะผมลองจูนแล้วอืม ผมไม่ค่อยชอบอ่ะผมชอบแบบเดิมๆมากกว่านะครับก็เลยผมก็เลยพอเรียงแม่เหล็กถูกต้องแล้วเนี่ยผมก็จะปรับแม่เหล็กเอานะครับแค่นั้นหรือถ้าเกิดมันฟู่มากขึ้นเราก็อาจจะเปิดเม็ดลาเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับอันนั้นก็ดูหน้างานอีกทีอ้อพอเราใส่แม่เหล็กได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือการปรับคอน spool นะครับปรับคอน spool ยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เวลาเราปรับคอนของรอกอาบูนะครับเราจะปรับไม่เหมือนกับพวกไดว่าหรือชิมาโน่นะครับที่เราจะปรับให้มันคอนได้นิดนึงนะครับเนี่ยของชิมาโน่ก็ของไดว่าก็จะปรับเราก็จะหมุนคอน spool จน มันขยับไปนิดนึงเราก็จะพอแล้วอย่างนี้อันนี้คือปกติผมจะใช้กับกับรอกไดว่านะครับแต่อาบูอ่ะจะต้องปรับให้ spool มันแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับจน spool มันเขย่าไม่ได้ ก็จะหมุนไปเรื่อยๆเรามาเขย่าดูอันเนี้ยเขย่าไม่ได้แล้วแต่ถ้าเกิดเราคลายมาคลิกนึง spool จะเขย่าได้หน่อยนึงนะครับ อ่าเนี่ยผมจะหมุนคลิกหนึ่งจนมันเขย่าไม่ได้นะให้เราลองตีจากจุดนี้นะครับถ้าตีแล้ว spool มันยังรู้สึกไม่นิ่งลองปรับเพิ่มขึ้นทีละแก๊กนะครับแต่ก็อย่าเกิน สองสาม แก๊กนะครับเดี๋ยว spool มันจะหนืดเกินแล้วตีไม่ออกนะแค่นี้เองครับเสร็จแล้ว ง่ายๆไหม ผมรับประกันเลยเนี่ยว่าหลังจากเนี้ยรอกอาบูที่นานาบอกว่าตีไม่ดีนะครับ ก็จะกลับมาตีดีตีลื่นตีไกลตี smooth ขึ้นแน่ๆครับผมรับประกันเลยนะครับที่เหลือก็แค่ไปปรับแม่เหล็กข้างนอกนะครับหรือเราจะไปเปิดเม็ดลาเพิ่มก็ได้นะครับ อันนั้นมันขึ้นอยู่กับวิธีการตกอยู่กับเหยื่อที่ใช้แล้วก็อยู่ที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะโอเคถ้าถูกใจคลิปนี้รบกวนช่วยกดติดตาม ตอนนี้ยอดผู้ติดตามยังไม่ถึงพันคนเลยนะครับ ช่วยกดติดตามหน่อยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนนานะท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือข้อแนะนำครับ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมยินดีนะครับที่นานะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะ งั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ